พบกับรายการมุงข่าวดังทางไทยทีวี
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ช็อปกินเที่ยวได้เต็มที่ เพราะไม่ต้อง worry เรื่องดอกเบี้ย Vios คืนความสนุกให้คนไทย พิเศษดอกเบี้ย 0%นาน 4 ปี ฟรีประกันภัยชั้น 1
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Oh My God 101 นะคะรายการที่จะให้ทั้งสาระความรู้และก็ความบันเทิงแต่เราจะเน้นความบันเทิงนะฮะเราเปลี่ยนเวลาใหม่แล้วนะคะตอนนี้เป็น เที่ยงวันนะคะจนถึงเที่ยงครึ่งเลยนะคะก็เปิดมาดูได้ทุกเสาร์อาทิตย์นะฮะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะคะ
เสาร์อาทิตย์ เวลาดี
ใช่ค่ะเรามาอยู่กับกูรูทั้ง4ท่านนะคะก่อนที่จะไปเข้าประเด็นนะคะกูรูท่านแรกนี่ก็คือเจ้าพ่อของวงการบันเทิงเลยเอ่ยชื่อมาทุกคนต้องรู้จักนะคะขอต้อนรับคุณต้อยแอคเดอร์นะคะหรือพี่ต้อยนะคะสวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะคนที่
ใกล้จะล้มละลายแล้ว
ยังไม่ล้มนะคะพี่ต้อย
ก็ไปอยู่กับบิลลี่เลยพอดีเลย
อยู่บิลลี่
อยู่กับบิลลี่อย่างนี้ต้องลาออก
นะคะคนที่ 2 นะคะคนนี้นะคะก็คุณเฮเลนนะคะแฉดารานะคะเคยออกพ็อกเก็ตบุ๊กมาแล้วโด่งดังนะคะท่านที่3หมอกฤษคอนเฟิร์มหมอดูชื่อดังของวงการเมืองไทยนะคะท่านที่4นี่คือเจ้าแม่นะคะวงการหนังสือวงการบันเทิงและหลายๆวงการพี่ติ๋มพันธิพาด้วยค่ะสวัสดีทั้ง4 ท่านด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะที่เราจะมาพูดถึงกันนั่นก็คือประเด็นของคุณบิลลี่โอแกนอดีต
สามีของสิเรียม
สามีคุณแอนซีเรียมแต่เวลาไปสัมภาษณ์เขาจะบอกต่อว่าห้ามพูดถึงแอนซีเรียมเด็ดขาด
ทำไมอ่ะ
ก็ถามว่าทำไมบอกว่าอย่าพูด
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวปี๊ดเหรอ
ว่า
ใช่
เพราะเขาเลิกกันแล้ว
เดี๋ยวปี๊ดหรือเดี๋ยวมันเป็นลมไปเลย
เลิกกันแล้วแต่คุยเรื่องลูกเรื่องลูกได้หมดแต่ห้ามพูดถึงอดีตคือคุณแอนซีเรียมเพราะพาเมียใหม่มานั่งดูอยู่
คุยเรื่องลูกได้ อ๋อ
Sensitive
ใช่ค่ะกับ
เป็นเรื่องของครอบครัวสามคน
นี่ เดี๋ยวพอพี่พูดเสร็จนี่เดี๋ยวก็จะมีเรื่องแล้วเนี่ยตอนนี้
ไม่เราพูดกันนอกรอบอย่างนี้ได้แต่ถ้าเกิดสมมติเราไปถามเขาเนี่ยไม่ได้แล้วก็ประเด็นในวันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่ช็อกวงการก็คือคุณบิลลี่โอแกนเนี่ยเขาโดนศาลเนี่ยเขาเรียกว่าสั่ง ล้มละลายฟ้องล้มละลายนะคะแล้วก็เป็นบุคคลล้มละลายเรียบร้อยแล้วมารับรายการจากเราเนี่ยรับเงินเนี่ยไม่ได้รับเป็นเช็คนะฮะล่าสุดรับเป็นเงินสดเพราะว่าไม่สามารถ
ถ้าเขารู้เขาก็มายึดเงินตรงนั้นอีกเพราะฉะนั้นอย่าไปบอกใครอย่าพูดไป
ไม่ต้องพูดได้ไหมเขาสงสารเขา
เดี๋ยวเขามายึดไปอีกนะคือรายได้ทุกอย่างเลยต้องยึดหมดเลย
นะ ใช่ค่ะนะคะเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการล้มละลายของคุณบิลลี่โอแกนพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
Oh my god! Oh my god!
หากพูดถึงร็อกเกอร์รุ่นเก่าที่เคยโด่งดังในอดีต หลายคนคงรู้จักกับบิลลี่ เข้ม หรือบิลลี่โอแกน ที่เคยแต่งงานกับอดีตนางเอกหน้าหวานอย่างแอนซีเรียม แต่เหมือนชีวิตคู่จะไม่สวยงามอย่างที่หวังไว้ จึงทำให้ทั้งสองคนตัดสินใจหย่าร้างกัน ล่าสุดโชคชะตาของบิลลี่ก็พลิกผันให้ช็อกวงการสนั่นหวั่นไหว เมื่อมีประกาศจากราชกิจจานุเบกษา พิพากษาให้บิลลี่โอแกนกลายเป็นบุคคลล้มละลาย ตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม 2557 เป็นต้นมา
หลังจากที่พี่บิลลี่เนี่ยเปิดตัวว่าเป็นคนที่เป็นศาลสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยนะฮะ มีสื่อมีอะไรนี่ติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะ
เยอะเขาก็อยากรู้อะเราก็บอกเขาไปตามความจริงก็ไม่เห็นเป็นอะไร
อืม อืม
นะจริงๆเพราะในธุรกิจเนี่ยจริงๆ ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยมีคนล้มเยอะนะ
เยอะเยอะ
ในเมืองไทยเราเนี่ย
คนที่มีชื่อเสียงก็ล้มเยอะแต่เขาไม่ค่อยจะเปิดตัวกัน
คือเขามองเป็นธุรกิจเนี่ยถ้าเรามองเป็นธุรกิจเนี่ยมันล้มได้
อือฮึล้มบนฟูกหรือเปล่าคะ
ไม่เลยไม่เลย ล้มบนฟูกคงจะดีกว่านี้
อืม
คงจะไม่ต้อง เหนื่อยมาก
นั่นหมายความว่าประมาณปีถึง2 ปีเนี่ยพี่บิลลี่ไม่สามารถจะทำธุรกรรมทางด้านการเงินได้เลย
ก็ทำไม่ได้ก็คงจะต้องไปคิดก่อนอาจจะต้องทำเพลงนะฮะก็คง
รับแต่เงินสด
มันจะมีเหรอสมัยนี้งานสมัยนี้มันก็น้อยมากเลยนะ
<laughs> เออเพราะว่าเช็คก็รับไม่ได้อ่ะ
ก็อาจจะต้องไปทำพวกอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกอะไรนะ ช่วยญาติพี่น้องไปก่อนพลางๆอะไรอย่างเงี้ยเช่นเรื่องอาหารพอจะทำกับญาติพี่น้องได้
อ่าฮะ ค่ะ
อะไรแบบนั้นนะฮะอาจจะหมูแดดเดียวหรือว่าอัลบั้มนี่ขายยากทำอยู่นะ
ค่ะ ฮะ
อย่างตอนนี้ทำอัลบั้มเลยแต่ว่ามัน
อืม
ไม่แน่ใจว่าสมัยนี้มันขายได้หรือเปล่าอย่างเพลงที่ออกมาเนี่ยพอนี่ปุ๊บเราก็เขียนเพลงออกมาเพลงหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อเพลงว่าล้มละลาย
กลับมากันต่อนะคะกับรายการ Oh My God 101 นะคะร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะคะผ่านทาง SMS ของเราได้เลยที่เบอร์ SMS นะคะ 4560333 ย้ำ 4560333 ครั้งละ 3 บาทนะคะเกี่ยวกับประเด็นคุณคิดเห็นอย่างไรกับกรณีการล้มละลายของคุณบิลลี่นะคะ
Oh my god!
สามารถร่วมสนุกผ่านทาง SMS พิมพ์ข้อความส่งมาที่ 4560333 ร่วมลุ้นรับเสื้อยืดคนไทยทีวีรักพ่อจำนวน 5 รางวัลท้ายรายการ
ถามพี่ติ๋มก่อนนะครับบุคคลล้มละลายเนี่ยจะต้องมีพฤติกรรมยังไงถึงจะศาลจะสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลายครับพี่
ก็มีหนี้สินแล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้หนี้สินได้
ค่ะ
ก็ศาลก็ต้องพิทักษ์ทรัพย์ก่อนทำไปเป็นกองกลางแล้วเข้ากองกลางก่อน
ค่ะ
แล้วก็เขาอยากจะประนอมไหมถ้าประนอมเขาก็เจรจาเปิดประนอมว่าอาจจะขอใช้ 20% 30%
อืม ค่ะ
แต่ในกรณีบิลลี่เขาคงแบบว่าคิดว่าไม่มีปัญญา 20 ก็ไม่มีมัน10
ค่ะ
ก็ไม่คงไม่มี 30 ก็คงไม่มี
ค่ะ
ก็เลยปล่อยให้ล้มละลายไปแต่เขาก็ยังมีโอกาสถึงแม้ประกาศว่าล้มละลายแล้วนะคะเขายังมีโอกาสจะกลับเข้าไปเจรจาใหม่ได้
อืม ค่ะ
ว่าจะขอประนอมหนี้ด้วยกันชดใช้ไปเรื่อยแต่ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยก็หมายถึง3
อืม
ปี
ค่ะ
ระหว่าง3 ปีนี้เขามีรายได้ไม่ได้นะถ้าเขามีรายได้เพียงแค่ยังชีพ
ค่ะ
แล้วต้องศาลต้องตัดสินให้ด้วยว่าจะให้คุณยังชีพเดือนละเท่าไหร่อย่างเช่นเขารับเงินจากเต๋าไป
อะฮะ อา
50,000 บาทอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ต้องเอาไปไว้ที่กองกลางพิทักษ์ทรัพย์จะต้องไปแบ่งให้กับเจ้าหนี้ต่างๆ
ค่ะค่ะ ว้า ว อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ศาลก็จะตัดสินไปว่าอาจจะให้คุณเดือนละ 10,000 บาทค่าครองชีพสำหรับคุณ
ค่ะ
ควรจะเพียงพอ 10,000 หรือ 20,000 คุณก็มีแค่นั้นไอ้ส่วนที่เกินจะต้องมาถูกยึดหมดนะเล่นละคร้แต่ละเรื่องก็ต้องถูกยึด
โอ ค่ะ
ในระหว่าง3 ปีจนกระทั่งหมด
ค่ะ
ช่วงของล้มละลาย
ค่ะนะครับพี่ต้อยคะสาเหตุที่คุณบิลลี่เข้มเนี่ยถูกศาลสั่งล้มละลายเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับพี่ต้อย
อ่ะเอาอย่างนี้เอาต้องแยกเป็นสองเรื่อง
ค่ะ
คือการล้มละลายของบิลลี่เนี่ยมันเป็นสองอันนะคือการล้มละลายเนี่ยมันมีนิติบุคคล
ค่ะ ค่ะ
เริ่มจากนิติบุคคลด้วย และก็บุคคลธรรมดาด้วย
ค่ะ
ถ้าบุคคลธรรมดาตั้งแต่1 ล้านบาท
ค่ะ
นะก็ถือว่าก็จะฟ้องล้มละลายได้ต่ำกว่านี้ก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม2 ล้านบาทนิติบุคคล ในเคสของบิลลี่เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นบริษัทนะ
ค่ะใช่ค่ะ
รู้สึกจะเป็นบริษัท
เปิด2บริษัท
เปิดสองบริษัทมันเป็นลักษณะของนิติบุคคล
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าตัวบิลลี่เขาก็มีหุ้นส่วนอยู่ในตรงนั้นด้วยใช่ไหมบริษัทมันไม่สามารถที่จะเรื่องของ real estate
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ก็ไม่สามารถที่จะต้องไปเคลียร์เงินให้กับเจ้าหนี้ได้
เรื่องเขาทำโครงการที่ดินจัดสรรบ้านจัดสรร
เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะพวก
อืม
real estate แล้วก็ไม่มีอันนั้นก็เลยมีปัญหาอันนี้คือทำธุรกิจที่ตัวเองไม่ถนัดแล้วก็ไม่รู้เรื่องไงพอ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงบอกเนี่ยจะเป็นอย่างเนี้ย
ไม่รู้เรื่องปุ๊บ
อันนี้พี่ต้อยก๊อปคำพูดของคุณบิลลี่มาเลยนะฮะเมื่อวานสัมภาษณ์คุณบิลลี่พูดอย่างนี้เลยว่าผมทำธุรกิจที่ผมไม่ถนัดและผมไม่รู้เรื่อง
เออผมก็ไม่ได้ยินการสัมภาษณ์
ผมเก่งอย่างเดียวคือการทำกับข้าว
อ้าวแล้วทำไมไม่เปิดร้านอาหารน่ะเพลง
<laughs> แล้วทำไมไม่ทำกับข้าวทำเพลงนะ
ใช่ ใช่
เล่นดนตรีเก่งมากอัจฉริยะเลยล่ะ
ใช่ พอไปทำอย่างที่พี่ต้อยบอกพอทำในสิ่งที่ไม่รู้เรื่องก็คือ
อืม
เจงคิสข่านนั่นคือเจ๊ง
อ่า
เจงค่ะเจงกิสข่านค่ะ
อ่าเจเลงไงเจเลง
ใช่ค่ะเจ๊เล้งรวบไปเลยนะ
เจเลย
คุณเฮเลนครับคุณบิลลี่โอแกนเนี่ยเมื่อก่อนดังมาก
รู้จักกัน
รู้จักกันใช่ไหมฮะ
รู้จักกับภรรยาเขาอดีตภรรยาเขาด้วยคุณแอนซิเรียม
อ่าฮะ
เอออย่าพูดคำนี้ดิ
เออ
แถลง
แถลงไม่ได้เขาห้ามพูด
เออ รู้สึกยังไงว่าคุณบิลลี่พอจะถามเรื่องคุณแอนซีเรียมเนี่ยเรื่องของการแต่งงานใหม่เรื่องของการแต่งงานรอบที่3เนี่ยคุณบิลลี่บอกว่าหยุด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 จะถามจะถามคุณเฮเลนรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคือเขาจากกันแล้วเขาแยกกันแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ควรจะเอ่ยถึงกันมันก็ถูกต้องแล้วเพราะว่า
อ่าฮะ
อืม
ถ้าเกิดไปเดี๋ยวมีเรื่องมีราวมันไม่จบไง
ฮะ
เขาก็อยากจะเออไหนๆก็จบแล้วเราก็จะช่วยกันดูแลเฉพาะลูกใช่ไหมฮะ
อืม
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็คงจะเป็นหน้าที่คุณแอนอยู่แล้วที่ดูแลนนนี่คนเดียวคุณบิลลี่คงไม่ได้เกี่ยวแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
นะคะหมอกิตคะดวงชะตาของคุณบิลลี่เข้มเนี่ยนะคะทำไมดวงชะตามันช่างลุ่มลุ่มดอนดอนไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่หลังจากที่เลิกกับภรรยาคนนี้ไป
อืม ครับ อืม ครับ อืม คือจริงๆแล้วจะบอกว่าเลิกกับภรรยาเนี่ยทำให้ชีวิตลุ่มๆดอนๆเนี่ยคงตอบว่าไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวเลย
ค่ะ อืม
คือผมจะบอกอย่างนี้ว่ามีคำพูดของกรมหลวงชุมพรนะท่านเคยพูดเอาไว้นะเขาบอกว่าบุคคลเนี่ยบุคคลใดก็ตาม
ค่ะ
ครึ่งชีวิตเนี่ยสบาย
ค่ะ
อีกครึ่งชีวิตจะลำบาก
อืม
นะครับ ถ้าเกิดครึ่งชีวิตลำบากอีกครึ่งชีวิตจะสบาย
ค่ะ
นะครับอันนี้คือเป็นลักษณะนั้น
ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าคุณวิลลี่เนี่ยอาจจะเข้าเกณฑ์ในลักษณะนี้เพราะว่าคุณวิลลี่เป็นคนประสบความสำเร็จตั้งแต่
วัยรุ่น
อายุอย่างน้อย
ฮะ
นะครับผมเองก็ชอบฟังเพลงเขานะครับกลับบ้านเถอะน้องพี่ขอร้องไงนะฮะอย่างนั้น
อืม นะฮะ
ก็วันนี้เนี่ยมันก็เป็นลักษณะในลักษณะแบบนั้นแต่ผมจะพูดตรงๆว่าจริงๆดวงชะตาของคุณวิลลี่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อย่าพยายามทำธุรกิจอะไรก็ตามเกี่ยวข้องกับที่ดินบ้านอสังหาริมทรัพย์หรือเกี่ยวข้องกับรถเป็นอันขาด
ค่ะ
นะครับเพราะว่าดวงเขาเนี่ยดาวพันธุไม่ดี
อือฮึ
นะครับพันธุเนี่ยหมายถึงบ้านรถอยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยทำอย่างเงี้ยก็มีแต่เจ๊ง
ค่ะ อืม
นะครับ อยากให้ทำจริงๆเนี่ยคือเกี่ยวข้องกับการขาย
อืม
นะฮะการขายอะไรก็ได้ของกินของใช้นะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดครับ
อืม อาหาร ได้หมดนะคะ
แม้แต่กระทั่งอาหารเสริม
ค่ะ
สิ่งของบำรุงสุขภาพสามารถทำได้
อืม
อ่าฮะ
อืม
เพราะดวงเข้ามาทางนี้เลย
ค่ะ
นะครับหรือเป็นลักษณะเกี่ยวกับเป็นโทษนะผมขอพูดตรงๆเสนอเลยเป็นลักษณะลูกอม ยาอม
อืม
อมแล้ว โล่งคออมแล้วเสียงดี
อ่า
อันนี้ทำได้
ทำได้นะคะ
อมแล้วไม่ล้มละลาย
อ่า
ฮะอันนั้นคือ
นะคะ พี่ติ๋มขานะคะหลายคนเขาก็บอกว่าคุณบิลลี่กำลังจะออกซิงเกิลเพลงใหม่นั่น
ฮะ
ใช
ก็คือชื่อเพ่ลงล้มละลายเอ๊ะเป็นการโปรโมทหรือเปล่าคะ
ล้มละลาย มันก็ส่วนหนึ่งก็ต้องโปรโมทด้วยแล้วเขาก็ทำงานหลาย ๆ อย่าง ในหน้าจอทีวีตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในวงการก็คงจะเกื้อหนุนกันด้วยการที่ว่าไม่คิดว่าเป็นค่าจ้างแต่เป็นเงินค่าขนม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ารถอะไรเงี้ยให้เขาไปโดยที่ไม่ออกบิลไม่ออกใบเสร็จนะคะ
ค่ะ
ฮะ
ไม่นั้นนี่ชีวิตเขาก็เขาจากที่ศาลสั่งเนี่ยมันคงจะใช้ชีวิตอย่างดาราอย่างเดิมๆของเราใช้ไม่ได้หรอก
3 ปี
ค่ะ
แล้วมันใช้กับเรานาน
นี่นานนะฮะ
ค่ะ
มากโอ้มัน
ถ้าเกิดคนโดนนี่นานนะฮะบางคนบอกว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวไปล้ม
ค่ะ ไม่สามารถที่จะเปิดเขาเรียกว่าอะไรนะ
เปิดบินเปิดอะไรก็ไม่ได้
ไม่ได้
เปิดบิล
ครับ
เลย
อะไรไม่ได้เลยต้องไปแจ้ง
ไม่ได้เลยฮะ
ไปแบงค์เพื่อที่จะเปิดบัญชีก็ไม่ได
ที่ศาลหมด ไม่ได้
ไม่ได้ไม่
้เอ๊ะ
ค่ะแล้วก็
ได้ครับ
คำว่าล้ม
แบ็คลิสต์ด้วย
และคำว่าล้มบนฟูกนี่แหละครับพี่ติ๋ม
นี่เขาคงไม่ได้ล้มบนฟูกเลยค่ะ
ล้ม
ค่ะ
เพราะ
จริงค่ะ
อันนี้ล้มจริง
เขาล้มจริงเขาลำบากจริงค่ะ
ล้มตึง
ถ้าอีกคนหนึ่งอ่ะ
นะฮะ อ่า
ที่เขาไม่จ่ายเงินเดือนเธอฉันนั้นล้มบนฟูก
อ๋อ
อันนั้น ก็ไม่จ่ายเงินเดือนเธอนะ
อ๋อยอยักษ์นะคะโอเคค่ะพี่ต้อยค่ะ
มีไลน์เขานะส่ง
เอาส่งไปเลยพี่ต้อยนะ
เขาจ่ายหรือยัง
อะยังเขาติดต่อมาแล้วโอเค
จ่ายหรือยัง
เออ
พี่ต้อยค่ะ
เดี๋ยวพูดเขาเลยไม่จ่ายพอดีล่ะ
คุณบิลลี่โอแกนเนี่ยนะครับความรักไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่พี่ต้อยว่าเกิดจากอะไรครับเพราะเขาเป็นติสหรือเปล่าคะ
อืม ก็ มันก็มีส่วนนะเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นตีฟมันก็จะต้องตีส
ค่ะ
มันก็ต้องคิดว่าอยู่ในส่วนที่ตัวเองคิดเนี่ยมันถูกต้องการที่มีครอบครัววิธีคิดที่มันเป็นอยู่มันก็ต้องแตกต่างไปใช่ไหมปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พงษ์พัฒน์นี่เขาจะตีดมากกว่าอีก
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ในมุมของครอบครัวนี่ก็จะเป็นคนรักครอบครัว
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมมันก็จะไปกันได้ใช่ไหมบิลลี่เขาเคยเป็นยังไงเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเขาเติบโตกับความโด่งดังมาตั้งแต่เด็กอะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเขาโด่งดังมาตั้งแต่เด็กก็มีพี่นอกพี่เทามาตลอดเวลามาแต่งงานปุ๊บภาพอายุก็มากขึ้นเวลาจะย้อนกลับไปสู่เหมือนเดิมเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วไง
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ความไม่ใช่แล้วปุ๊บแต่ตัวเองยังคิดบอกตัวเองเสมอว่าเหมือนเมื่อวานอยู่เลย
ค่ะ
อย่างเงี้ยโอกาสเยอะแยะศิลปินเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่บอกที่คำว่าจมไม่ลงก็เพราะอย่างนี้
อ่าฮะพูดถึงเรื่องของการจมไม่ลงแต่ก็ได้สัมภาษณ์คุณบิลลี่ด้วยว่าเอ๊ะทำไมมีละครติดต่อมาไหมทำไมไม่เล่นรับเล่นเป็นบท พ่อ
อืม
คุณบิลลี่บอกไม่เล่นคุณเฮเลนคิดว่าทำไมคุณบิลลี่ถึงไม่เล่นคะ
อืมไม่เล่นก็คิดว่าตัว
เพราะว่าไม่อยากแบบว่ามีภาพมีดาราหลายคนนะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดติดต่อให้รับบทแม่ก็จะไม่เล่นเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดที่จะ
จนยังไงก็ไม่เล่น
ไม่เล่นเพราะว่า
อืม
ขอกัดก้อนเกลือกิน
อืมไม่
ไม่อยากให้มีคน
ศักดิ์ศรีความยิ่งใหญ่ของเรา
มันมีดาราหลายคนซึ่งอายุจะ50อยู่แล้วอะไม่เล่นยังไงก็ไม่เล่นก็ยังเป็นดีว่าอยู่ยังเป็นอะไรอย่างนี้อยู่ว่า
อ่า ค่ะ ค่ะ
อืม
เรายังแก่ขนาดนั้นแล้วเหรอไม่อยากมีลูกอะเล่น
อ่า
อืม
บทอื่นได้ไหมแต่เขาไม่ขอเล่นบทมีลูกซึ่งคุณมิลลี่ก็เป็นคนขยันอยู่แล้วก่อนหน้า
อืม
อ่า
นี้ก็มีข่าวว่าไปเปิดร้านขายไก่ทอดหรือหมูทอด
หมูทอดหมู
อืม
หมู
ทำ
ทอด
ทอด
กับข้าวเก่งมากนะคะมีความสามารถด้านทำอาหารมากนะฮะจริงๆแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะมีข่าวว่าไปเปิดร้านอาหารเปิดพวกขายไก่อะไรอย่างนี้เพราะเขาทำอร่อยเขาขายดีคนซื้อเขาเยอะ
อ่า อ่าฮะ อ่า เปิดได้ไหมครับบุคคลล้มละลายครับพี่ติ๋ม
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะตอนที่เขาอยู่กับซีเรียมเขาก็เปิดซีเรียมบอกก็เอาเงินอะไปเงินที่เก็บมาก็ไปเปิดให้เหมือนกันก็เจ๊ง
ฮะ เอ้าเหรอฮะ
ค่ะ
แปลกมะเปิดห้องดนตรีซึ่งเขาเก่งมากเรื่องดนตรีเรื่องเสียงเรื่องอะไรก็เจ๊งอีก
ใช่ ใช่ค่ะ
มันเป็นดวงอะไรอ่ะมันกินบุญไปหมดเมื่อตอน
ค่ะ
ฮะ
ครึ่งชีวิตแรก
ค่ะ
อืมถูกครับ
อืม
ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าครึ่งชีวิตแรกที่เขากอบโกยมาเยอะจากแกรมมี่แล้วก็ตอนหลังเขาก็แบบว่าเหมือนกับว่า
เขา ใช่
อยากจะได้เพลงแนวนี้แต่ทำไมทางค่ายยังไปให้เป็นร้องเพลงอีกแนวนึงแล้วเวลาเทปเจ๊งขึ้นมาก็มาด่าเขาทั้งๆที่เขาไม่ทำในแนวที่เขาไม่ได้ถนัดอันนี้เขาเล่าให้ฟังเลยนะฮะ
อืม อืม อืมอืมอืม
พี่ต้อยมองยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ก็คือจริงๆแล้วไอ้เจ้าของค่ายเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเงินเนี่ย
ค่ะ
เขา มีหัวในเรื่องของการตลาดมากกว่าศิลปินอยู่แล้ว
ค่ะ
ศิลปินเนี่ยมัก จะคิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ยถูกเสมอ
ค่ะ
เสี่ยเจียงเคยบอกไว้ถ้าเมื่อไหร่ ที่มีผู้กำกับเสนอแนวหนังที่มันอยากทำต้องไม่ทำ
ค่ะ
เสี่ยเจียงว่าถ้ามันอยากทำแบบนี้ต้องไม่ทำเลย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าวิธีคิดของผู้กำกับเนี่ยมันก็จะเป็นหนังตีด
มันต่างกัน
หนังตีนี่ไม่เอาหนังอาร์ตเนี่ย
คนดูคนไม่รู้เรื่อง
ดูไม่รู้เรื่องก็ไปเนี่ยมันเป็นดูกับเมียสองคนก็โอเค
ค่ะ
จะลงทุนให้เขาบอกนี่เป็นหนังสั้นแล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ค่ายฉันเนี่ยต้องทำแนวนี้
ค่ะ
หนังทุกเรื่องต้องมีหม่ำ
ค่ะ
ต้องมีหม่ำผู้ขายสายได้
ค่ะ
ใช่
เออ
ชัดเจนของเสี่ยเจียงนี่พูดอย่างนี้
Oh my god! Oh my god!
เอาล่ะ งานนี้บิลลี่โอแกนจะล้มละลายจนหมดตัวหรือไม่ คงต้องให้เหล่ากูรูทั้ง 4 ท่านมาช่วยวิเคราะห์ซะหน่อยแล้ว
เพราะฉะนั้นศิลปินก็เหมือนกัน
เดี๋ยวหม่ำก็มาเปิดละครที่เรานะคะ
อ่า
แหยมณยโสธร
อืม อ๋อ
เออ
เนี่ยคุณ
นะคะ
ยังไม่ได้เปิดอย่าพูดดิ
ก็เปิดสิ
หนูก็เป็น
เอาเหรอ
เขาเปิดแน่นอนอยู่แล้ว
คนยโสหนูควรจะได้เล่นนะคะ
ถ้านั่นควรจะ
ไม่แล้วถึงไหนละถึงไหน
หนูพูดอีสานได้นะคะพี่ติ๋มขา
ละ
เดี๋ยวฟังพี่ต้อยก่อนเลยค่ะ
โอเค
ถึงไหนละพูดจะเพิ่ง
เรื่องถึงอันนี้ไงเปิดหนังเสี่ยเจียงเปิดหนังค่ะ
เสี่ยเจียงเปิดหนังนะทุกเรื่องเนี่ยต้องมีหม่ำเหตุผลว่าเคยถามผู้กำกับเลยถามว่าทำไมต้องเป็นหม่ำกับทุกเรื่องเลยหนังเสี่ยนะถ้ามีหม่ำขายได้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ขายสายได้แน่นอน
อ๋อ ค่ะ นะคะ
แค่นี้แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย หม่ำโผล่เข้าไปก็มีประกันว่าต้องหา
อ่า
ใช่
มันจะเป็นหนังอะไรก็แล้วแต่หนังองค์บาก
นะคะ อ่า
ต้มยำกุ้งถ้าไม่มีหม่ำ ก็ไม่ขาย
ค่ะ
นี่เป็นนั่น
อันนี้ก็ต้องยอมรับความจริง
เออ
เพราะฉะนั้นศิลปินเนี่ยคิดว่าเราชอบแบบนี้
นะฮะว่า
อืม
เราอยากจะแบ่งไงฉันจะต้องเป็นล็อกนะเว้ยฉันไม่จะเป็นป๊อปล็อก
ค่ะ ค่ะ
ฉันต้องเป็นล็อกแรงๆฉันต้องเป็นอัมพลเพราะว่าเขารุ่นเดียวกับอัมพล
อ่า ใช่ค่ะออกคอนเสิร์ตคู่กันด้วย
ฉันต้องเป็นแบบอัมพลไมโครมันจะมาดังกับบิลลี่ได้ไง
อ่า
ใช่ไหมถ้าอัมพลลำพูนกับบิลลี่ เหนือกว่าอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
คือผมก็ไปดูคอนเสิร์ตเขาหลังจากที่เขากลับมาใหม่นะ
ค่ะ บอกพี่ต้อยยังไปเหรอคะ
ไปแล้วเสร็จแล้วปรากฏว่า
เพื่อนกันไง
เออ
เขาขึ้นเพลงเอาอะไรไม่แลกก็ไม่ยอม ไม่มีคนกรี๊ดเลย
ใช่เขาเคยพูดเหมือนกันเขาพูดเหมือนกันว่า
ไม่มีคนกรี๊ด
เสีย self เลย
เขาจะเสีย self เพราะเมื่อ
เสีย self
เขาบอกว่าเขาเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยเขาเล่นแค่9ที่แล้วเขาเลิกเลยเพราะว่าพอขึ้นไปแล้วคนไม่กรี๊ดเลยอ่ะ
อืม
ขนาดทั้งที่อยู่ ในวัยเขาทั้งนั้นที่อยู่ในหนังตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงไม่กรีด
มันจะต้องร้องเพลงตามได้
ค่ะ
อืม
อันนี้มันเป็นวาระที่คือเราก็อยู่นั่นน่ะเราคิดว่ายังไงมันก็ต้องกรี๊ดเพราะเพลงมันดังเยอะอะบิล
ใช่ค่ะ
ใช่
ลี่เพลงดังเยอะขนาดของอัมพลบางเพลงเขาแค่พี่หนุ่ยออกมาปุ๊บก็กรี๊ดละ
ค่ะ
บิลลี่เขาก็หล่อ
ยังไม่ทันร้องอะไรเลยเดินเข้ามาก็คนก็กรี๊ดแล้วหนุ่ย
ก็กรี๊ดแล้วเพราะอันนี้ขึ้นมาปุ๊บเลยนะเพลงลาออกอย่างนี้ละก็คือ
ค่ะ
เปิดเพลงนี้เลยคนก็ยังเงียบไปนั่งฟังอยู่นี่มันยังไงเกิดขึ้น
ค่ะ อ่า
เราก็ ก็เลยไม่ลาออกเลยกูยุ่งนะ
อันนี้เอ๊ะเหมือนเมื่อวานพี่ต้อยมานั่งฟังสัมภาษณ์เลยนะฮะเขาก็พูดอย่างนี้เลยเขาพูดอย่างนี้เลยค่ะว่าทำไมเวลาเขาร้องแล้วทำไมคนไม่กรี๊ดมันไม่ใช่ตัวเขาเขาต้องการความเป็นร็อก
จริงป่ะ
เดี๋
ร็อกแรงๆร็อกแบบ
ยว
dark
ทีนี้เดี๋ยวผมไม่ฮะ
ดวงใช่ไหมดวงก็เปล่า
อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะฮะ
ๆค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะฮะคนเราบางครั้งเนี่ย ตอนนี้พี่วิลลี่แกรับไม่ได้
ค่ะ
นะครับคือแกเนี่ยพยายามทำใจ
อืม
คือทำใจว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยแล้วก็เครียดแล้วก็มีความไม่มั่นใจในตัวเอง
ค่ะ
นะครับแต่ผมจะบอกว่าอยากให้พี่วิลลี่เข้าใจนี่คือธรรมชาติ
อืม
ไม่มีบุคคลใดฮะที่จะอยู่ยง เขาเรียกคงกระพันนะครับค้ำฟ้า
อืม
ผมเองผมพูดตรงๆว่าต่อให้จะไม่มีใครสนใจผมเลยเนี่ยผมไม่ซีเรียสเพราะวันหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นวันหนึ่งคุณตายไปทุกคนก็ต้องลืมคุณ
ค่ะ อืม
อืม
อย่าลืมนะครับ ไม่ต้องพูดถึงว่าความเป็นศิลปินหรอก เราคิดง่ายๆนะครับอย่างเช่นประเทศประเทศหนึ่งรัฐรัฐหนึ่งศาสนาศาสนาหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
คือเรามองว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากคนทำบุญโอ้โหเยอะแยะมีวิหารอะไรต่างๆนานามากมาย
ค่ะ
แต่มันอยู่ได้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นครับอย่าลืมนะฮะก่อนหน้าจะมี
อ่า
ศาสนาที่เรานับถือกันอยู่เนี่ยพุทธคริสต์อิสลามเนี่ยเมื่อหลายพันปีก่อนหน้านี้เคยมีมาแล้วแต่ศาสนาเหล่านั้นได้หายไปแล้ว
อ่า อ่า
นะครับสถานที่สำคัญสำคัญของโลกที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันได้หายไปหมดแล้วเพราะงั้นสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้พูดตลอดฮะว่า
ค่ะ วัฏจักร
คุณต้องยอมรับกับโลกธรรม8ได้
อืม
นะครับมีลาภพี่วิลลี่มีลาภไปแล้ว
พี่บิลลี่อ่า
นะฮะก็จะต้องเสื่อมลาภ
อ่า
พี่วิลลี่มียศตำแหน่งไปแล้วก็ต้องเสื่อมยศนะ
มียศ
ค่ะ
ฮะมีสรรเสริญไปแล้วก็ต้องโดนนินทา
อ่า ค่ะ
มีสุขก็ต้องมีทุกข์นี่คือโลกธรรม8ที่แม้แต่พระพุทธเจ้าเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
พระเจ้าเองก็ยังยอมรับว่าตัวพระองค์เองหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ไม่ได้
อ่ะนะคะอัน
นะฮะนั่นมันเป็นเรื่องปกติคืออยากให้เข้าใจ
โอเค ค่ะเข้าใจเลยนะคะ
นะครับเข้าใจว่าเป็นธรรมชาติ
อ่ะโอเคเมื่อกี้พูดแล้วเห็นภาพโอเคนะคะเห็นภาพ
น่ากระดิ่ง เห็นไหมนี่เขาพูดชัดเจนว่าเป็นแบบนี้เพราะจริงๆมันมีเยอะศิลปินไม่ใช่บิลลี่คนเดียว
ใช่ค่ะนะคะ ค่ะ
หลายคน
ก็อย่างที่บอกเนี่ยนะเขาทำไมมีละครติดต่อเขา
อืม
ก็ไม่เล่นเพราะว่าจะต้องให้เล่นพ่อไม่มีเหตุผล
ค่ะ ใช่
แล้วทำไมฉัตรชัยอายุจะ60แล้วทำไมยังต้องเป็นพระเอกอยู่
ค่ะ
จะมามันคนละเรื่องกันนะ
อืม
ใช่ปะ
ค่ะ
มันคนละเรื่องแล้วเขาอยู่กับไก่อ่ะ
ค่ะ
ไก่สร้างเขาก็ต้องดึงฉัตรชัยอยู่ใช่ไหมของคุณมันก็ต้องมีคนหนุน
ใช่ค่ะ อ่า
และคุณของคุณก็ตีดมาทั้งชีวิตอะ
ค่ะ
ใช่ใช่
แล้วอยู่ๆก็ เขาตีดมาทั้งชีวิตแล้วคุณกลับมาเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้วก็
คือ
อืม
เห็นอำพลเขาลุ่งไงโอ้โหไปที่ไหนไมโครคนปุ๊บเขาก็เซตบิลลี่ขึ้นมาบ้างพอบิลลี่ไป
อืม ค่ะ อ่ะโอเคนะคะ
ข่าว
เดี๋ยวเราจะมาโหวตกันแล้วนะคะว่าคุณวิลลี่โอแกนเนี่ยนะคะชีวิตในวงการบันเทิงตอนนี้เนี่ยจะรุ่งหรือจะร่วงนะฮะเอาแบบตรงๆกันเลยดีกว่านะฮะจะรุ่งหรือจะร่วงนะคะเพราะว่าตอนนี้แกก็บอกว่าแกร่วงนะฮะใครคิดว่าจะร่วงยกมือหน่อยค่ะ
ไม่มี
เฉลยผลโหวตจากประเด็น SMS เมื่อวาน แสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ
<laughs> พี่ต้อย
ร่วงใช่ไหม
อืม
ฮะ
ต้องร่วงสิ
นะฮะ 2-2พี่ติ๋มคะทำไมคิดว่าร่วงคะตอนนี้
ก็เขาทำใจไม่ได้หรอก ถ้าเขาทำใจถึงแม้เขาทำใจได้ก็ตามวันนี้มันไม่เหมือนวันเก่าๆอายุเขามากขึ้นแล้ว
ค่ะ
มันมีคนเก่งๆขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็ ในช่วงเวลา3 ปีเนี่ยเหมือนกับว่าเขาถูก deadlock นะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ล็อกอย่างรุนแรงว่าจะทำอะไรมันก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาล
ค่ะ อืม
ถ้าเผื่อเขาจะกลับเข้าไปเจรจามีสิทธิ์จะเข้าไปเจรจาแต่ก็ในเทอมของบริษัทหุ้นส่วนเขาเจรจาด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
ตัวเองจะปลดคนเดียวก็ไม่ได้มันคงเป็นก้อนที่ใหญ่โตถ้ากับในเทอมของ
อืม
เขาบอกว่าเป็นหลัก
บริษัทมันไม่ใช่เรื่องของตัวเดียว
หลายสิบล้านนะฮะ
ไม่คืออย่างนี้ที่มันจะต้องร่วงนี้ก็คือหนึ่ง คือมันมีกำหนดนะว่าคุณจะต้องได้ค่าครองชีพเท่าไหร่คุณห้ามคุณทำใดๆทั้งสิ้นเนี่ยสมมติว่าคุณทำเพลงตัวนี้ออกอัลบั้มนี้คุณมีคอนเสิร์ตมาคุณก็ต้องเอามาสู่กองกลางนะ
อืม อืม
เพราะว่าตอนนี้คุณมันติดคดีอยู่
แล้วมันจะมีกำลังใจเหรอในการทำแล้วมัน
แล้วคุณจะทำยังไง
แต
ไม่ได้นั่นก็ต้องไปกองก่ลาง
อันนี้มันเป็นศิลปินแต่ถ้าไม่ใช่
เพลงนี้
ค่ะ
ศิลปินน่ะเป็นคนธรรมดายังโอเค
ค่ะ
ใช่ไหมอยู่ในวงการไม่ใช่มีเขาคนเดียว
อืม
ยานีตราโมทก็โดนใช่ไหมยานีก่อนเขา1
อืม
เดือนก็เป็นคดีเดียวกัน
ค่ะ
ดารณีไอ้นาตาชาแฟนของตุ้ยก็โดนเพราะไปค้ำประกันเขาแล้วเสร็จแล้วก็ถูกล้มละลาย
อ๋อ อืม
แต่ในเคสของนาตาชาที่จะต่างจากบิลลี่ก็คือเขาไม่ได้มีรายได้ไงสามีเขาเลี้ยง
ค่ะ ค่ะ อ่าเข้าใจค่ะ
เป็นครอบครัวใช่ไหมแต่อยู่ในเคสนี้เขาจะต้องเป็นคนเลี้ยงครอบครัว
อ่า ถูกต้องค่ะ
เขาออกอัลบั้มมาเวลาโปรโมทไป มีคอนเสิร์ตมาปุ๊บได้เงินเท่าไหร่ แบมือแล้วมีคนแบมือแล้วอยู่ก็มีสิทธิ์ได้แค่ที่ต้องเลี้ยงดูตัวเองไปเท่านั้น
เออ อ่ะ นะคะอันนี้เห็นภาพเรียบร้อยแล้วค่ะเกี่ยวกับของการถูกศาลสั่งฟ้องล้มละลายนะคะแม้เสียดายจังเลยค่ะเวลาหมดแล้วนะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะดูสัมภาษณ์สดๆนะคะแบบเจาะใจแบบเปิดลึกเลยนะคะเปิดทุกรูขุมขนคุณบิลลี่โอแกนได้กับรายการล้วงตับสลับไตนะคะคืนวันอาทิตย์นี้เลยนะคะ
<chuckles> ลึกมากสนุกมากนะพี่เองยังชอบเลยค่ะ
ค่ะนะคะติดตามได้นะ
อืม
หลายคนที่เราลืมไปแล้วนะกลับมา
คะวันนี้ ค่ะนะคะ
โดนชำแหละซะเรียบเลย
<laughs> วันนี้เราทั้ง4คนนะคะลากันไปก่อน5คนลากันไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ที่แท้สาเหตุที่ทำให้บิลลี่โอแกนกลายเป็นบุคคลล้มละลาย เกิดจากการดำเนินธุรกรรมทางด้านอสังหาริมทรัพย์ที่ขาดทุนอย่างต่อเนื่อง ไม่สามารถผ่อนชำระหนี้ดอกเบี้ยธนาคารได้ ล่าสุดบิลลี่โอแกนก็ได้แต่งเพลงจากชีวิตจริงของตัวเองให้กับทุกคนที่เกิดปัญหาต่างๆในชีวิต ในบทเพลงที่มีชื่อว่าล้มละลาย ที่มีเนื้อหาให้กำลังใจ อย่าท้อแท้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ยังไงทางรายการก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณบิลลี่โอแกนและทุกๆคนให้สู้ต่อไปนะครับ ยังไงฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ
ฉันอาจจะล้มล้มลงแต่ไม่ละลายไม่ละลายก็ยังคงหายใจอยู่แต่ตังไม่มีตังไม่มีแต่จะไม่ท้อสู้ไปให้มันได้ดีให้มันได้ดี วันนี้ถึงเราจะจน แต่ถ้าเราเป็นคนขยัน ถ้าหากว่าเธอนึกสงสารฉันก็หอมฉันที Oh my god!